ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบมาพี่น้องมากินข้าวนี่ได้ปลากระป๋องมานะครับโอ้ หิวข้าวแห้งบ่อยากเตรียมหยังนะพี่น้องนี่ละของแซ่บข้าวเหนียวปลากระป๋องนี่มีบักแตงพร้อมเอ้า มาพี่น้องมากินข้าวโอ้ปลากระป๋องเปิดได้ไหนเนาะนี่ นี่ หลายคนว่าปลากระป๋อง บ่แซ่บบ่แม่นเด้ผมมักอยู่เด้ โอ้ย บ่แม่นคิดหยังบ่ออกเด้อยากกินอยู่เด้นี่เอ้า หาของยากฟ้าว นี่ละของแซ่บ ยำปลากระป๋องพี่น้อง ยำปลากระป๋องยำปลากระป๋อง โอ้ นี่เอา ได้มา3กระป๋อง เอาลงหมดเลยล่ะ นี่พี่น้อง ต้นน้อยๆเนี่ย นี่ได้นี่ ต้นน้อยๆพอเทกับปลากระป๋องออกแล้วเนี่ยเพิ่นเสียดายเพิ่น แบบนี้เลย เอา บ่ต้องพิธีรีตองหยังดอก โอ้ พริกป่นพี่น้อง เอา พริกป่น พอดีผมมีอันนี้นะ ผมมีพริกเม็ดอยู่ ใส่พริกป่น ห่วยเสียเอาใส่ข้าวคั่วพุ่นนะ <laughs> โอ้คักคัก พริกป่นกับชูรส ป่นกับชูรสเอา ยำแบบบานๆนะพี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตองหยังดอกนี่ ยำแบบบานๆพี่น้องน้ำปลา ยำก็ต้องมีบักนาวเปรี้ยวๆเนี่ย โอ้ หอมนี่ใส่จังซี่เลยพี่น้อง นี่ หอมเปรย์ หอมเปรย์ หอมผักชีต้นหอม โอ้ บ่ได้หั่นมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นฟ้าวๆหิวข้าว นี่ละกินแบบบ้านเฮานี่มาโอ้แต่บ่ลืมอันเดียวเด้พี่น้อง <laughs> ผมบ่ลืมอันนี้เด้อหิวข้าวผมก็ ขออนุญาตแก้ข้าวนะโอ้ โบกใหญ่ดอกมื้อนี้ โอ้หาดปาก มาพี่น้องมา บ่คนเนี่ยบ่ ต้องคนดอกพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ปลากระป๋องโอ้แบบอาหารจานด่วน ต้นหอมมันเกลียนพอๆกันเนี่ย ผักหนอก กินหน่อยใส่ ใบมะกรูดบ่ได้หั่นใส่ น้ำแจ่มอ่ะ ขาดอย่างหนึ่งพี่น้อง โอ้ยฝ่าวหลายจะลืม ตะไคร้ขิงไข่บ้านเฮา แล้วเนี่ย ยำปลากระป๋องบ้านเฮาเนี่ย ต้องใส่ตะไคร้ โอ้ สดปลากระป๋อง <laughs> อยู่ว่าคลิปนี้บ่ลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ ปลากระป๋องนี่บ่แม่นของถูกๆเด้อ แล้วมันเป็นความชอบนะพี่น้อง โอ้ ผักหนอกมา หิวข้าวจนสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย มา เจ้าที่ยังอยากกินนำเลย แซ่บเด้อ ยำปลากระป๋อง เบิ่ง ฝ่าวฝ่าวพี่น้อง เอา ต้องลองงาม โอ้ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบก จะทำได้ ผักบ้านเฮาเนี่ย โอ้ ข้าวแห้ง จึงรวมเดี๋ยวปิดน้ำ ส่วนใหญ่ผัก หรือว่าเครื่องเคียงเนี่ย ส่วนใหญ่นี่เป็นสมุนไพรเลยพี่น้อง แต่ละอย่างก็มีสรรพคุณของแต่ละอย่างไป สะเดา เหนียว ฝากพี่น้องเอ้ย จู่ๆ กันไปได้มา ฝากสุยัง โอ้ เบิ่งลมมันยังแฮงบินอยู่นี่อยู่ กินข้าวแล้วก็ กินหวานพี่น้อง เอา เอ้ยมื้อนี้ คักจะเนาะผม เอาเป็นดอกกัน กินข้าวกับตามด้วยหวานพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง โอ้ย เฮีย โอ้เอาครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมากับบรรยากาศ ลมหนาวคือเก่าพี่น้องอยู่เชียงนาหน่อย คิดอยากกินนี่หลีมื้อนี้อยากกินปลากระป๋องนะครับ ก็เลยคิดว่า บางเทื่อนี่เฮาอย่าไปมองข้ามในมุมที่เฮาเคยกิน คิดว่าแต่โอ้อาหารแบบนี้ เขาสิสนใจบ่เฮาสิมานำเสนอแล้วมีพี่น้องอยากสิเมืองนำบ่ ผมว่านะพี่น้องหลายคนก็สิชอบปลากระป๋องคือผมนะครับ ผมก็เอามานำเสนอผมว่าสิ2-3รอบอยู่นะครับกับพี่น้องก็ตอบรับดีอยู่ปลากระป๋องแล้วผมก็เองก็ผมก็ชอบมันเป็นอาหารที่เปิดปั๊บกินปุ๊บเลยพี่น้อง แล้วก็แซ่บนะเอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่พี่น้องให้เกียรติติดตามรับชมนะครับยำปลากระป๋องของผมแบบเร่งด่วนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับ วันที่หน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ